击溃命运的诅咒，让故事破晓。
เจ้าทุกคนโจมตี
ถัง ถังซานอย่าคิดว่าจะรอดพ้นเงื้อมือข้าไปได้ ย่า ย่า ปะ ย่า ทักษะวิญญาณที่ห้าอัศนีระเบิดพิฆาต ย่า อ่ะ ตายซะ ย่า ย่า อ่ะ ย่า ย่า ย่า
ทักษะวิญญาณที่ห้าน้ำทะลวงกระดูก
ขยับไม่ได้
การตายของบ้านอสูรเจ้าจะต้อง ชดใช้ด้วยชีวิต ถังซานเจ้าไม่รอดแน่
ทักษะวิญญาณที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยุทธ
ทักษะวิญญาณที่แปดเพลิงมังกรทลายสิ้น อสนีบาตหมื่นอานุภาพโย่
ทักษะวิญญาณที่เก้าเศษดอกเบญจมาศทำลายทั้งพื้นดินบุหงาปล่อยปลายมานพทุกระทม
ต้องต้านให้ได้ เพื่อจะได้ถ่วงเวลาให้พวกต้าหมิงหนีไป
ยา
โย่
ทักษะที่มาพร้อมดวงจิตแห่งเทพสมุทรเอกภพทะลวงมาร
ดิ้นรนเฮือกสุดท้าย
บัดซบ ยังมีแรงโต้กลับอีกกันเหรอ
ฝืนต้านการโจมตีของสี่ยอดพรหมยุทธ์ได้แต่ร่างกายมันถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆข้ารับปากเสียวอูว่าต้องออกไปให้ได้ตอนนี้ต้าหมิงเอ้อหมิงคงหนีไปได้แล้ว เอาเถอะพลังยังมีเหลืออยู่นิดหน่อย ใช้กระบวนท่าสำคัญได้ถ้าโจมตีโดนนางก็จะใช้สมุดคุ้มกายาพรางตัวหนีไปได้
ถังซานไม่ต้องฝืนแล้วล่ะหากไม่ใช่เพราะมีอาวุธเทพแล้วก็เจ้าคงตายตั้งนานแล้วให้การโจมตีครั้งสุดท้ายของข้าปลดปล่อยเจ้าไปเถอะเขตแดนมรณะ
ทรมานมาก เขตแดนมรณะมีทั้งพิษร้ายแรงและการสยบจิตวิญญาณการโจมตีครั้งนี้จะต้องทำให้สำเร็จแสงแห่งเทพ เกิดอะไรขึ้นแสงสีทองของตีสูเทพสมุทรทำให้ข้าตัวชาทำไมหันมาเล่นงานข้าล่ะ
แสงสว่างรุนแรงมากไม่คิดว่าจะสะเทือนจนเขตแดนมรณะพังถอยก่อน นี่มัน
ท่าน ท่านเทพสมุทร